Audio Jungle. Audio Jungle.
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์มีชายสู้ชีวิตรายหนึ่งครับได้ดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคู่ใจพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือช่างทำการออกตระเวนไปตามพื้นที่ต่างๆเพื่อให้บริการซ่อมรถจักรยานยนต์และรถจักรยานเคลื่อนที่ในราคาที่เป็นกันเองผู้สื่อข่าวจึงไปตรวจสอบพบกับนายวิรัตสารีหรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าช่างยอดเดลิเวอรี่อายุห้าสิบเอ็ดปีอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าเก้าเก้าทับแปด หมู่ที่เจ็ดตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าก่อนหน้านี้ตนเองเคยเป็นลูกจ้างอยู่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แต่รายได้ไม่เพียงพอจึงต้องไปหารับจ้างร้องเพลงตามร้านอาหารต่างๆในตอนกลางคืนมาเป็นรายได้เสริมโดยทนทำอย่างนี้อยู่สักระยะหนึ่งกระทั่งพอมีเงินทุนไปซื้ออุปกรณ์เครื่องมือช่างจึงได้ตัดสินใจออกมาเปิดร้านรับซ่อมรถจักรยานยนต์และรถจักรยานเป็นของตัวเองโดยในช่วงแรกนั้นไม่ได้มีการเปิดหน้าร้านเนื่องจากมีเงินทุนไม่มากนักจึงดัดแปลงรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงเพชรบูรณ์แปดเก้าหกแปดเป็นรถพ่วงข้างคู่ใจพร้อมอุปกรณ์เครื่องมือช่างและอะไหล่รถเช่นยางนอกยางในออกตระเวนให้บริการซ่อมบำรุงปะเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์และรถจักรยานเคลื่อนที่ในพื้นที่สามอำเภอคือบึงสามพันวิเชียรบุรีและอำเภอหนองไผ่สลับหมุนเวียนกันไปในราคาที่เป็นกันเองเช่นปะยางรถจักรยานยนต์จะมีค่าบริการอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทส่วนราคาค่าซ่อมอื่นๆก็ขึ้นอยู่กับราคาของอะไหล่และความยากง่ายซึ่งที่ผ่านมาได้สร้างความพึงพอใจและความประทับใจกับลูกค้าจนเรียกใช้บริการเป็นลูกค้าประจำกันเลยทีเดียวช่างยอดเดลิเวอรี่บอกต่อว่าตอนแรกที่ตระเวนหาลูกค้าเองนั้นยอมรับว่าลำบากมากเพราะยังไม่เป็นที่รู้จักและถือเป็นอาชีพที่แปลกใหม่ยังไม่มีใครทำกระทั่งผ่านมาห้าปีปัจจุบันช่างยอดเดลิเวอรี่กลายเป็นที่รู้จักกันดีของคนอำเภอบึงสามพันโดยหากลูกค้ารายใดมีปัญหาเรื่องของรถจักรยานยนต์เสียหรือยางรั่วระหว่างทางก็สามารถหยิบโทรศัพท์กดโทรเรียกใช้บริการช่างยอดได้ทันทีซึ่งจะเดินทางไปหาถึงที่โดยที่ลูกค้าไม่ต้องลำบากจูงรถจักรยานยนต์ไปหาร้านปะยางหรือยอมขับบดยางไปหาร้านซ่อมซึ่งนั่นอาจทำให้ยางนอกยางในได้รับความเสียหายมากขึ้นหรือมากกว่านั้นอาจจะทำให้ซี่ลวดหรือล้อแม็กได้รับความเสียหายเพิ่มเติมตามไปด้วยสำหรับผู้ที่สนใจหรืออยากได้ใช้บริการซ่อมบำรุงปะเปลี่ยนยางรถจักรยานยนต์หรือรถจักรยานสามารถติดต่อได้ที่หมายโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า สาม หก ห้า ซึ่งช่างยอดเดลิเวอรี่จะให้บริการตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มทุกวัน นอกจากนั้นช่างยอดเดลิเวอรี่ยังมีอีกหนึ่งความฝันในชีวิตวัย ห้าสิบเอ็ด ปีนั่นก็คืออยากไปหาประกวดร้องเพลงตามรายการทีวีต่างๆเพราะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากเพื่อหวังนำเงินที่ได้จากการประกวดมาใช้หนี้บางส่วนที่ยังติดค้างอยู่ ก่อนที่ในช่วงท้ายช่างยอดเดลิเวอรี่จะทำการโชว์ลูกคออันไพเราะในบทเพลงช่วยบอกล่วงหน้าถ้าไม่รักของศิลปินยอดรักสลักใจทิ้งฝั่งเอาไว้
คือแกทำงานตั้งใจทำมากครับก็เท่าที่สัมผัสมาในช่าง เขตบ้านเราเนี่ยคือสมอทอด <laughs> และใช้ ของของเขาบ่อยบริการของเขาบ่อย
ถือว่าเป็นลูกค้าประจำ
ใช่ครับผม
ราคาย่อมเยา
ราคาก็เป็นกันเองครับ เป็นกันเอง
ช่วยบอกล่วงหน้าสักห้าหกปี ถ้าน้องไม่มี เมตตาปราณีพี่ แล้ว
จริง
จะได้ หยุดความ เพ้อฝัน รักอันเพลิดแพลว คิดลืมนางแก้วประจำดวงใจ ช่วยบอกล่วงหน้าสักห้า หกวัน จะได้ เลิกฝัน ถึงความรักอัน สดใส จะเตรียมหัวใจ ไว้รับ กับความช้ำใจ วันสิ้นเยื่อใยของคน หลอกลวง กลัวนัก วันนั้น วันพี่สิ้นหวัง วันน้องชิงชัง วันน้ำตารวง เห็นเพื่อน อกหัก ปวดร้าวกินเหล้าเมาไม้โดนลวง ชอกช้ำตรมสวงเหมือนคนไกล ตาย ช่วยบอกล่วงหน้าสักห้า หกปี หากน้องไปมี คู่ครองปองใจมัน หมาย รู้ก่อนหัวใจวาย หนีความช้ำอายก่อนวัน วิวา